สีจิ้นผิงเข้ามาได้ไม่นานสีจิ้นผิงเอาสมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์ 1,400,000 คนเข้าคุก นะฮะแล้วก็เอารัฐมนตรีและผู้คนระดับรัฐมนตรีประมาณ200 คนถูกจับดำเนินคดีการปราบคอร์รัปชัน เขาปราบคอร์รัปชันให้เกิดผลจริงและเขาสร้างความนิยมอย่างมหาศาล นะฮะ มีคนบอกว่า American Dream คือความฝันของอเมริกา แต่เป็นความฝัน American Dream เป็นความฝันปัจเจกบุคคล อยากจะมีบ้านอยากจะมีสระว่ายน้ำมีรถยนต์คันหนึ่งแต่ Chinese Dream ของสีจิ้นผิง นะฮะ ซึ่งหมู่คณะสีจิ้นผิงตั้งเป้าหมายไว้3ประการคือเขาต้องการจะทำประเทศจีนทั้งประเทศ เขาไม่ได้ไปเน้นว่าใครคนใดคนหนึ่งว่าปี 2563 คือปีนี้จะเป็นปีที่ประเทศไม่มีคนจน 2578 อีก 15 ปีจากนี้ไปคือคศ 2035 จีนจะเป็นประเทศที่ทันสมัยกับเป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว ข้อที่ 3 ปี 2593 ปี 2050 จีนจะเป็นประเทศมหาอำนาจเลยนะ ซึ่งเป็นปีที่ครบรอบ100 ปีของการที่เหมาเจ๋อตุงชนะสงครามกลางเมืองและตั้งสาธารณรัฐประชาชนจีน นโยบายคอร์รัปชันปัญหาสิ่งแวดล้อมซึ่งแก้ไขไม่ได้ในสมัยประธานาธิบดีหูจินเทาความเด็ดขาดเมื่อใช้ในทิศทางที่เป็นประโยชน์คนจีนถึงชอบ อีกทั้งสีจิ้นผิงมีความฝันที่ใหญ่กว่าหูจินเทาคือต้องการเป็นประเทศมหาอำนาจ คิดเหมือนหยงเล่อ คิดเหมือนราชวงศ์ฮั่นคิดเหมือนราชวงศ์ถังนะฮะ สมัยเติ้งเสี่ยวผิงเปิดให้มีเอกชน จีนเติบโตมาด้วยเอกชนแต่ว่าลักษณะเด่นของจีนอีกอย่างคือในส่วนยอดของระบบเศรษฐกิจ จะเป็นรัฐวิสาหกิจในรัฐวิสาหกิจที่ใช้ทุนอย่างเข้มข้นและจีนคุมหมดเช่นอุตสาหกรรมรถยนต์อุตสาหกรรมคมนาคมการเงินเหล็กซีเมนต์ไฟฟ้าเป็นของรัฐหมด อีกทั้งยังแตกรัฐวิสาหกิจให้แข่งขันกันเองอย่างเช่น อุตสาหกรรมโทรคมนาคม China Mobile ก็กลายเป็นมีเพิ่ม China Telecom มาแข่งกัน แต่รัฐบาลจีนมีบทบาทในเศรษฐกิจที่ควบคุมกลไกมากมาย ธนาคารใหญ่ในรัฐ4แห่งเป็นของรัฐ รัฐคุมราคาปัจจัยการผลิตได้หมดเพราะเหล็กซีเมนต์โทรคมนาคมไฟฟ้าเป็นของรัฐเพราะฉะนั้นเวลาจีนเขียนแผนยุทธศาสตร์อุตสาหกรรม จีนถึงทำได้ เพราะว่าเมื่อมีแผนยุทธศาสตร์อุตสาหกรรมธนาคารของรัฐก็จะปล่อยเงินกู้สนับสนุนอุตสาหกรรมนั้นกดราคาปัจจัยการผลิตให้ถูกเศรษฐกิจจีนจึงซับซ้อนเพราะว่า 90% ของแรงงาน อยู่ในภาคเอกชน แต่บริษัทใหญ่ๆกลับเป็นของรัฐบาล นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วในแนวคิดของสีจิ้นผิงจะต่างกว่าเติ้งเสี่ยวผิงอยู่ประเด็นที่สำคัญตรงนี้ สมัยเติ้งเสี่ยวผิงก็คือการตั้งเป้าเพิ่มกำลังผลิตโดยไม่สนคุณภาพ แต่ในยุคสีจิ้นผิงพบว่าปัญหาไม่ใช่ปริมาณปัญหาตอนนี้คือคุณภาพ หลักคิดของสีจิ้นผิงคือพัฒนาคุณภาพเปลี่ยนแปลงโครงสร้างเศรษฐกิจจากการเกษตรมาเป็นอุตสาหกรรม ต้องยกอุตสาหกรรมด้วยเทคโนโลยีชั้นสูงนั่นคือทำไมสีจิ้นผิงถึงเน้น AI ปัญญาประดิษฐ์ Artificial Intelligence พยายามเปลี่ยนจากภาคอุตสาหกรรมไปเป็นภาคบริการมากขึ้น นะฮะ สีจิ้นผิงเคยพูดในที่ประชุมพรรคคอมมิวนิสต์เรื่อง AI กล่าวสุนทรพจน์ในเรื่อง AI ว่า AI Artificial Intelligence หรือว่าปัญญาประดิษฐ์จะตอบโจทย์ทุกด้านของจีนในอนาคตได้หมดเลยครับท่านผู้ชมครับ ผมได้นำเรื่องของ ผู้นำจีนตั้งแต่ยุค ผู้นำรุ่นที่1เหมาเจ๋อตุง รุ่นที่2เติ้งเสี่ยวผิงรุ่นที่3เจียงเจ๋อหมินรุ่นที่4หูจินเทาและรุ่นที่5สีจิ้นผิงปัจจุบัน เพื่อให้ท่านผู้ชมเห็นว่า จริงๆแล้วเนี่ยวัฒนธรรมของการเมืองจีนในขณะนี้เนี่ย จีนไม่ได้สนใจละเรื่องลัทธิมาร์กซิสเลนินิสต์ จีนไม่ได้มีความสนใจที่จะเผยแพร่ลัทธิคอมมิวนิสต์ออกไปตามประเทศต่างๆเหมือนสมัยก่อนที่โซเวียตรัสเซียทำจีนวันนี้ยึดถือลัทธิคอมมิวนิสต์เพื่อที่จะเอาประโยชน์ให้กับมวลชนของตัวเอง นะฮะแต่จีนก็มีอีกด้านหนึ่งที่ ค้าขายแบบทุนนิยม แต่จะค้าขายแบบทุนนิยมยังไงก็ตามเนี่ยในที่สุดแล้วจีนก็ต้อง ย้อนกลับไปดูแลประชาชนของตัวเอง นะครับท่านผู้ชมเชื่อผมหรือเปล่าว่า บริษัทใหญ่ๆเนี่ยในโลกนี้เนี่ยของจีนไม่ว่าจะเป็นอาลีบาบา ไม่ว่าจะเป็น Tencent นะฮะหรือไม่ว่าจะเป็นเป่ยตู้ นะฮะหรือว่า ไม่ว่าจะเป็นพวกเกี่ยวกับ เรื่องราวต่างๆบริษัทใหญ่ๆที่เกิดขึ้นในประเทศจีนนั้นที่มีอำนาจอิทธิพลสูงนั้น หรือแม้กระทั่งหัวเว่ย ข้างหลังก็คือรัฐบาลจีน อยู่เบื้องหลัง ผมยังเชื่อว่าอาลีบาบานั้น คนที่สั่งการอาลีบาบาได้ก็ยังคงเป็นประเทศจีนอยู่เช่นกันนะฮะ วันนี้เรามาเทียบดู30ปีที่ผ่านมาของจีน กับ30ปีที่ผ่านมาของอเมริกาว่าต่างกันตรงไหน ท่านผู้ชม ตามผมมา อย่าพลาดนะครับ ท่านผู้ชมจะเห็นว่านโยบายที่จีนทำทุกวันนี้เนี่ย ต่างกว่านโยบายที่อเมริกาทำนะฮะอเมริกาทำเพื่อผลประโยชน์ของปัจเจกบุคคล แต่จีนทำเพื่อผลประโยชน์ของประเทศโดยรวม นะฮะ จีนกำลังที่จะ แสดงจุดยืนและทำทุกอย่าง เพื่อให้อารยธรรมจีนกลับมารุ่งโรจน์ในโลกอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่เคยรุ่งโรจน์มาเมื่อสมัยราชวงศ์หมิงราชวงศ์ถังราชวงศ์ฮั่น ซึ่งสมัยนั้นจีนใหญ่ที่สุดในโลก แล้วหลังจากนั้นผ่านมาตั้งแต่ราชวงศ์ชิงมาจนกระทั่งถึงผู้นำรุ่นที่หนึ่งก็คือเหมาเจ๋อตุงประเทศจีนตกต่ำมาก นะฮะดูถูกเหยียดหยามถูกรังแกไปทุกจุด นะฮะจีนใช้เวลาตั้งแต่เติ้งเสี่ยวผิงปเปลี่ยนระบบมาแล้วก็ดำเนินการต่อเปิดประเทศของเจียงเจ๋อหมินมาจนหูจินเทาและสีจิ้นผิง ประกอบกับยุทธศาสตร์ของการพัฒนาที่จีนมีกำหนดตายตัวว่าจะต้องพัฒนาไปในรูปแบบไหนพัฒนาเทคโนโลยีพัฒนาอุตสาหกรรม เขายึดมั่นตรงนั้นมาตลอด แล้วเขารวมพลที่ศูนย์กลาง แล้วจีนมีข้อดีอย่างหนึ่งซึ่งไม่เหมือนประเทศอื่น ผู้นำจีนแต่ละคนกว่าจะขึ้นมาเป็นผู้นำนั้นต้องผ่านจากการนำทางท้องถิ่นมาก่อน นะฮะ จะต้องเป็นรองผู้ว่ามณฑลเป็นนายกเทศมนตรีเมืองนี้เป็นเลขาธิการพรรคเมืองนี้เขาพัฒนามาทีละขั้นทีละขั้นทีละขั้นเหมือนหูจินเทาหรือเหมือนเจียงเจ๋อหมินหรือว่าเหมือน สีจิ้นผิง ทุกคนมา ไม่เหมือนผู้นำประเทศอื่นหรือผู้นำประเทศไทย ไม่เคยผ่านอะไรมาทั้งสิ้น ไม่เคย นะเอาแม้กระทั่งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา มาเป็นนายกรัฐมนตรีนี่ก็เป็นมาจากผบ.ทบ.ทางทหารแต่จีนไม่มีจีนไม่เคยเอาทหารขึ้นมาเป็น แต่จีนเอาผู้นำท้องถิ่นซึ่งเกิดจากท้องถิ่นเกิดจากมณฑลเกิดจากมาเพราะฉะนั้นเขาผ่านกระบวนการขั้นตอนที่สัมผัสกับประชาชนที่รู้โครงสร้างของประชาชนเป็นยังไงและที่สำคัญเขาทำงานเป็น เขาทำงานเป็น นะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอย่าไปมองจีนในลักษณะว่าเป็นเผด็จการเป็นลัทธิคอมมิวนิสต์ ถ้ามองว่าถ้าเขาสามารถกำจัดความยากจนได้เขาสามารถจะทำให้ประชาชนเขามีรายได้ต่อหัวสูงขึ้นเขาสามารถทำให้ประชาชนเขาสามารถที่จะใช้เงินโดยที่ไม่ต้องใช้เงินโดยใช้เป็นดิจิทัลหยวน และเขาสามารถจะใช้ AI ปัญญาประดิษฐ์และคนจีนทุกคนจากคนที่30 ปีที่แล้วไม่เคยใฝ่ฝัน ว่าตัวเองจะมีทีวีดูจะได้นั่งรถไฟความเร็วสูงจะมีข้าวกินจะมีร้านอาหารจะมีโน่นมีนี่เต็มที่ แล้วพัฒนาในรอบ30 ปีมานี้รายได้ของคนจีนเพิ่มขึ้น 32.5 เท่า ส่วนอเมริกาแค่ 2.8 เท่า เพราะฉะนั้นแล้วสำหรับจีนแล้วนี่คือความสำเร็จของเขา เพราะฉะนั้นแล้วท่านผู้ชมครับเขาจะใช้ระบบการปกครองแบบไหนอย่าไปสนใจ บางคนบางคนแล้วผมเชื่อว่าสังคมบางสังคมทั้งสังคมพอใจที่จะไม่มีสิทธิ์ที่จะวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลตราบใดที่รัฐบาลนั้นทำงานเพื่อประชาชนจริงๆคำถามคือรัฐบาลชุดนี้ ทำงานเพื่อประชาชนจริงหรือเปล่า อาจจะมีความปรารถนาดีจากพลเอกประยุทธ์ แต่ที่เหลือไม่ใช่ แต่ที่เหลือไม่ใช่ แม้แต่พลเอกประยุทธ์ก็ยังเล่นพวกเล่นพ้อง ก็ยังเล่นพวกเล่นพ้องอยู่เหมือนเดิม แต่สีจิ้นผิงไม่ได้เล่นพวกเล่นพ้อง สีจิ้นผิงเอาคนระดับ รัฐมนตรีขึ้นมาติดตารางกันติดคุกกัน200กว่าคน สมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์ ติดคุกติดตาราง1,400,000 คน พรรคพลังประชารัฐเคยเอาใครติดคุกมาไหม คนบางคนรุกป่าก็ยังไม่ได้ดำเนินคดีต่อ คนบางคนเป็นประธานวิปโดนปปช.ฟ้อง ก็ยังหลั่นล้าโชว์หน้าโชว์ตาอยู่ แล้วเราจะไปเทียบอะไรกับจีนท่านผู้ชม ผมเห็นการทำงานของสีจิ้นผิงและผมเห็นการทำงานของรัฐบาลเราแล้ว มันคนละเรื่องเลย มันเพลงคนละเพลง ความจริงผมมีเรื่องจะพูดในเรื่องนี้เปรียบเทียบเยอะแต่ไม่เป็นไรวันนี้เราพูดเรื่องจีนเรากลับมาเรื่องจีน นะเพราะ30 ปีที่ผ่านมา จีนได้พัฒนาตัวเองไปและจีนต้องการ มีที่ยืนในสังคมโลก ให้สังคมโลกยอมรับจีนอย่าง 100% และนี่คือสิ่งที่จีน ไม่ต้องการพึ่งพาใครถ้าจะไม่จำเป็นเหมือนกับที่สีจิ้นผิงได้ประกาศลงไปในการประชุมสภาประชาชนคราวที่แล้ว ว่าเขาเนี่ยพร้อมที่จะไม่ค้าขายกับอเมริกา และเขาต้องการที่จะปิดประเทศหรือพัฒนาการจับจ่ายใช้สอยในประเทศเขา เพราะเขามีประชากรกำลังซื้อตั้ง 1,400 ล้านคนเขาสามารถจะร่ำรวยได้จากการจับจ่ายใช้สอยภายในประเทศและเขาอาจจะค้าขายหรือติดต่อกับประเทศที่เป็นเพื่อนที่เป็นมิตรเขา แต่ไม่ใช่ลักษณะของอเมริกา ในขณะนี้จีนกำลังกลุ้มใจเพราะจีนกลัว ว่าทรัมป์จะไม่ได้เป็นประธานาธิบดี เพราะจีนอยากให้ทรัมป์เป็นประธานาธิบดีรอบที่สองอีกเหตุผลที่อยากให้เป็นก็เพราะว่าทรัมป์เป็นคนบ้า เมื่อเป็นประธานาธิบดีแล้วก็จะทำลายสัมพันธภาพระหว่างพันธมิตร คือยุโรปกับอเมริกา ทำให้พันธมิตรทางยุโรปนั้นไม่เข้าข้างอเมริกาแล้วก็มาเข้าข้างจีนแต่ถ้าเป็นไบเดน จะใช้วิธีเข้ามามีส่วนร่วมหรือภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า engagement เข้ามาพัวพัน อาจจะไม่ให้ร้ายจีนอาจจะไม่ชนจีนแรงแต่ว่าอาจจะไปพูดว่าพวกเราต้องดูในเรื่องสิทธิมนุษยชนที่ซินเกียงนะเราต้องมีจุดยืนร่วมกันนะเพราะว่าเป็นหลักการประชาธิปไตยของพวกเรานะเพราะฉะนั้นแล้วจีนจะทำอะไรเราไม่ขวางแต่ว่าในเรื่องสิทธิมนุษยชนเราต้องกดดันของจีนจีนกลัวกลัวตรงนี้ จีนกลัวกลัวตรงนี้ท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถามว่าวันนี้เนี่ย ถ้าจะวิเคราะห์จีนเนี่ยไม่ต้องวิเคราะห์ไกล วันนี้จีน ยึดถือหลักการซึ่งมีมาตั้งแต่สมัยจินซีฮ่องเต้ก็คือว่าประเทศจีนต้องเป็นหนึ่งเดียว นะไล่มาตลอด อารยธรรมจีนนั้นเคยเป็นอารยธรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกจีนกำลังจะเอาอารยธรรมนี้กลับมา 3จีนกำลังพูดให้กับประเทศต่างๆที่เป็นเจ้าอาณานิคมไม่ว่าจะเป็นอังกฤษ ไม่ว่าจะเป็นอเมริกา ที่สร้างสงครามมาตลอดให้รับรู้และอีกหลายประเทศทางยุโรป แม้กระทั่งออสเตรเลียว่าจีนวันนี้ไม่ใช่จีนในอดีตที่คุณจะรังแกได้ที่คุณจะก้าวร้าวได้และที่คุณจะทำอะไรกับเราก็ได้ นี่คือสิ่งที่จีนกำลังเป็นอยู่ในขณะนี้